ทูบอาจจะพี่ออพี่วัดพาไปที่น้องแฝดเลยท่านจะไปรับขวัญไปมอบกองทุนขอยืนถ่ายรูปรวมก่อนพี่สวยและแม่แม่ประกอบนักบางประหันเข้าประกอบ บางประหันเข้าด่วน บางประหันนี่มีประโยชน์ตรงเนี้ย คือหนึ่งสวยสองคน สักพักแม่อย่าคุยกันแม่อย่าคุยแม่ถือตุ๊กตาหนูขออนุญาตไม้เขี่ยบางประหันยิ้ม ขอบคุณคุณพี่ที่ประมูลตุ๊กตาไปตัวละห้าพัน
ขอเสียงอีกได้ไหมครับ
ท่านนายกตกใจ อะไรอะไรห้าพันห้าพัน เชิญเชิญท่านนายกในที่แปดครับ มาถ่ายรูปสื่อมวลชนเชิญท่านได้ถ่ายรูปท่าน แสดงความยินดีสมทรงมันเจริญวรคุณแม่พระ ของอยุธยา ขอเชิญท่านกำนันสินชัยได้ดูแล
สอสมทรงมาครับทุกคน นายกอบจจังหวัดอยุธยา มาร่วมงานแต่งน้องแฝดนะครับ
ท่านนายกมาแสดงความยินดีได้
นายกอบจ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
นี่ครับซอสมทรง มาแล้วนะครับ
สมทรง
ขอเชิญคุณประสาท
พันเจริญวรกุลนะครับก็เดินทางมาเยี่ยมน้องแฝดนะครับ
ประสาท ตรงช้างแฝด
ครับวันนี้ก็เป็นวันครบรอบห้าเดือนของน้องแฝดช้างน้อยพันเพศคู่แรกของโลก
นี่ครับทุกคนครับ ก็
นี้
ประสาทประสาทวันนี้
ครับก็มี
ซอ
ประสาท
ผู้ใหญ่ใน
สมทรงกำลัง
บอย
นครสวรรค์แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เดินทาง
อวยพรน้องแฝดนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับ มาร่วมงานวันเกิดของน้องแฝดแล้วก็งานวันแต่งงานนะครับ ซึ่งพิธีการแต่งงานก็ได้แล้วเสร็จไปเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ขณะนี้นะครับคุณพายทองเหรียญ แล้วก็คุณบอสซึ่งเป็น เจ้าของพิเรศของช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ให้การต้อนรับ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ คุณสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน อ่า
มันมีเงื่อนไขเขาบอกบ่มัก
โอ้ชายใหญ่โอ้หมอนนุ่มใบใหม่ หมอนนุ่มใบใหม่ชายใหญ่หญิงเล็ก
วิสา ดึงธงลงไปม้วน ดึงของลงมาค่อยๆเบาๆ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวจากผู้ใหญ่นพพรแจกเขาจังเลยนะ ตังก็ไปออก จ่ายจัง ครับในนามของท่าน โลดำใจลายทองเหลี่ยมขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสมทรงบรรเจริญวงศ์กุล
ตอนนี้กำลังหาเจ๊หวย
เจ๊หมวยและครอบครัวเชิญบันทึกภาพครับสื่อมวลชนครอบครัวคุณ กำนันสนที่ให้มารับผู้ใหญ่นพพรกลับบ้านด้วย
ครับผม
อโยธยามีเดียวันนี้มัวแต่ยุ่งบอกเดี๋ยวโอนไป ฝากอีก ขอบคุณท่านเจ้าของผู้องค์ดีๆที่มอบให้กับสาวขอบคุณคุณโซไรด้าชานวรานะครับท่านเลขามูลนิธิเพื่อนช้างท่าน นำยามาเยี่ยมช้างแล้วก็มาพูดคุยกับทิศทางช้างไทย ขอบคุณลุงนอรแบงขอบคุณพี่ฝนนะครับทายาทท่านหญิงอ๋อยของเราหม่อมเจ้าหญิงรังสีนพดลยุคลท่านได้มาวัดความเมตตากับเราตลอด ขอบคุณแฟนคลับจากสามพรานวัดไร่ขิง มานาสตอรี่และนนนาวินเนี่ยขออนุญาตสัมภาษณ์คุณโซเลด้าขอเชิญในเชิญในซอยฝรั่งดีกว่าพี่วิโรจน์เชิญคุณโซในซอยฝรั่งเดี๋ยว ยูทูบเบอร์เขาจะขอสัมภาษณ์พูดคุยทิศทางอนาคตความรู้สึก
นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับ
ครับน้องช้างไปอาบน้ำที่แม่น้ำเดี๋ยวคืนนี้จะเดินทางไปงานวัดสระเกศนะครับ เข้าร่มก่อนเข้าร่มในซอยข้างหลังซอยข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวไปยุ่งโต๊ะตามไป
ไปเฝ้าช้างไปกลัวช้างหาย กลัวช้างหาย ไม่ต้องเก็บมาสำลัก
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ เชิญพี่ทุกที่มานา
แล้วคนไหนอ่ะเนี่ยเด็กๆตามไปเด็กๆตาม
อ๋อครับ
ขอบคุณเจ๊หมวยนะ
กระดุมเสื้อแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปกับท่านนายกก่อนเดี๋ยว ท่านนายกสมาคมส่ง
ต้องหนูนะคะ หนึ่งสองสาม
นี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะกินก๋วยเตี๋ยวมาก่อนสิ กลัวแล้ว
ตำรวจทหารที่มาร่วมงานกำลังนำตัวผู้ใหญ่บ้านออกไปจากพื้นที่ที แจกเขาจนหมด
ครับ
ของ อย่าเอาของนครสวรรค์ก็ไปแจกนะผู้ใหญ่ ลบเขามาช่วยงานผู้ใหญ่เอาแจกเขาหมดเลยหน้าใหญ่ อย่าไปยุ่งกับกระบงไม่กัน หนูหนูดูให้ดีนะลูกนะผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ชอบ
อ่ะตอนนี้ สอสมทรงเดินทางกลับแล้วนะครับหลังจากมาเยี่ยมนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ